สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อันนี้ ตู้เทอร์โบนะครับ ใช้กล่องกระดาษทำนะครับ อันนี้เป็นดอก3นิ้วนะครับ ที่ผมติดนี่เสริมความแข็งมันนะครับ เพราะว่ามันบาง ถ้าอยากให้ดีก็ถ้าเราทำใช้งานจริงก็ ทากาวร้อนให้หมดเลยนะครับ แต่นี่ผม ทำให้ดูนะครับ เราเอากาวร้อนเคลือบมันจะแข็งเลยนะครับ อันนี้คือด้านหน้ามันนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทำคลิปเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จตัวนี้แล้วผมก็จะรื้อออกนะครับ นี่เผื่อใครจะเอาไปทำ ถ้าใช้เป็นไม้เนี่ยดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ใส่ดอกนะครับ เหตุผลที่ผมไม่ทำตู้เทอร์โบที่ใส่ไม้ก็คือ มันมีผลเสียอย่างหนึ่งก็คือมันขันดอกไม่ได้ครับ เราต้องเจาะรูตรงนี้เห็นไหมครับ เพื่อจะเอาสกรูไลเอาไขควงแล้วนะครับ ขัน น็อตด้านใน2ตัวนะครับ มันต้องได้เจาะแบบนี้ ถ้าเราไม่เจาะมันจะขันไม่ได้ ขันได้แต่ว่ามันก็จะไม่แน่น มันไม่ตรงนะครับ เราก็เลยต้องเจาะเอาไขควงยัดเข้าไป เดี๋ยวก็จะปิดฝาหลังนะครับ อันนี้ ผมปิดฝาหลังแล้วผมก็จะเอากาวร้อนทานะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน คลิปต่อไป ว่าเสียงจะเป็นยังไง นี่นะครับ ผมทำโค้งให้มันสวยนะครับ ลั่นแน่นอนเลย ตู้ เพราะว่า ผมรู้นะครับว่ามันต้องใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ห้องมันนะ เพราะว่าผมทำมาบ่อยแล้ว เดี๋ยวหลังจากทำตู้เทอร์โบเสร็จผมจะ ทำเป็นตู้กระแทกข้างนะครับ ดอก3นิ้วเหมือนกัน ทำใส่กล่องนะครับ เพราะว่ามันทำง่าย มันตัดง่ายแล้วก็ทา กาวแล้วก็ เสร็จเร็วครับ ไม่ค่อยได้ใช้ไม้หรอก ไม้มันใช้เวลานาน เผื่อจะตัดเผื่อจะขัดอีก นี่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันในคลิปหน้านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะลั่นดีไหม ดอก3นิ้ว สวัสดีครับ